โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ร่วมกับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดอุดรธานี จัดโครงการหนึ่งสถานพินิจหนึ่งสถานศึกษาครั้งที่หนึ่ง โดยอบรมให้ความรู้แก่เยาวชนแกนนำจำนวน หกสิบ คน ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ โดยการประสานงานของคุณครูชมนรินทร์ ไกรราชบวร มีนายสะอ้านเมืองผาง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล กล่าวรายงาน มีใจความตอนหนึ่ง ดังนี้
โดยสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี เพื่อจัดกิจกรรมร่วมมือกับเครือข่ายโรงเรียนคู่พัฒนา ในแผนการดำเนินงาน หนึ่งสถานพินิจ หนึ่งสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ป้องกันการกระทำผิด และลดการกระทำผิดซ้ำของเด็ก และเยาวชน เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ว่าที่พันตรีเรืองฤทธิ์มานะโส รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานกล่าวรายงานในการเปิดงาน มีความตอนหนึ่ง ดังนี้
นิยมของวัยรุ่นที่เปลี่ยนไปนี้ ส่งผลกระทบอย่างมากทั้งต่อตัววัยรุ่นเองและต่อสังคมโดยรวม โดยในทุกวันนี้สถิติของวัยรุ่นกระทำความผิดมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่เราทุกคนควรตระหนักว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้เยาว์เป็นเยาวชนของชาติ ที่เราต้องปกป้องคุ้มครองส่งเสริมให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดำเนินไปในสังคมโดยปลอดภัย พ้นจากเหตุการณ์รุนแรงห่างจากคดีต่างๆที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องร่วมด้วยช่วยกันป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมของเยาวชน ทำอย่างไรจะไม่ให้เขาเหล่านั้นหันไปกระทำความผิด หรือลดจำนวนเยาวชนที่มีความเสี่ยงให้น้อยลง เพิ่มเครือข่ายแกนนำให้มากขึ้น ดังนั้นไม่ว่าสถาบันครอบครัว โรงเรียน ชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องให้ความช่วยเหลือ ปกป้องให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้พวกเขาลดความเสี่ยงในการกระทำความผิดน้อยลง
คณะผู้บริหารโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ เจ้าหน้าที่สถานพินิจคุ้มครองเด็กอุดรธานี และแกนนำเยาวชนจำนวน หกสิบ คนของโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ นายอุดมการณ์ ชัยเดช นักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กอุดรธานี ได้ชี้แจงและทำความเข้าใจในเบื้องต้นกับผู้ปกครอง เยาวชนแกนนำทั้ง หกสิบ คน เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นายบุญช่วยวรวงศ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนายรณฤทธิ์อุปหาส นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ ได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรม คุณอัญชิถาแก้วปัญญา นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ ได้ชี้แจงความตอนหนึ่งว่า
ทางสถานพินิจน่ะอยากให้เป็นแกนนำนะคะอยากให้เป็นแกนนำเป็น เป็นเพื่อนเป็นคน เรียนรู้นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปบอกกล่าวกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะตลอดทั้งคุณแม่คุณคุณพ่อ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะซึ่งเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่า เราไม่อยากให้ลูกๆได้เข้าไปอยู่สถานพินิจถ้าเป็นยุทธศาสตร์ของกรมพินิจเองเราก็ อยากจะลดปริมาณนะคะลดปริมาณเด็กและเยาวชนเข้าไปอยู่กับพวกเรานะคะ
กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆหลากหลายอาทิ การให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย การซักถามข้อสงสัย การชมละครตัวอย่างเยาวชนที่ผิดพลาด ดังตัวอย่างต่อไปนี้
พี่ขออัดเสียงน้องไว้ด้วยนะ ได้ครับ เอาล่ะเริ่มกันเลยดีกว่า พี่อ่าน
โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ ขอบคุณสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดอุดรธานี ที่ได้เลือกโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์เข้าโครงการ หนึ่งสถานพินิจ หนึ่งสถานศึกษา และได้อบรมให้ความรู้แก่แกนนำเยาวชน ในโรงเรียนของเรา